นี่คือสตรอเบอรี่นะครับที่วางขายในทางเข้าสถานีเกษตรหลวงดอยอ่างขางนะครับ เราจะเห็นสตรอเบอรี่เยอะนะครับที่ชาวบ้านนะครับ ชาวบ้านที่อยู่แถบใกล้ๆกับสถานีเกษตรหลวงดอยอ่างขางนะครับ ได้นำเข้ามาขายนั่นเองนะครับ ครับนี่คือดอกกุหลาบนะครับ <laughs> ดอกกุหลาบในสถานีเกษตรหลวงดอยอ่างขางนะครับ เห็นดอกสวยนะครับ มีหลากสีนะครับ เราจะเห็นดอกไม้นานาพันธุ์นะครับ ในสถานีเกษตรหลวงดอยอ่างขางนะครับ และยอดตรงนู้นนะครับ ยอดตรงภูเขาต้นนู้นนะครับ เราจะเห็นต้นหลิว เมื่อ 10 ปีที่แล้วนะครับ ภาพยนตร์เรื่อง The Letter นะครับ แอนทองประสงค์มาแสดงที่นี่มาถ่ายทำที่นี่นะครับ ปลูกต้นหลิวบนยอดดอยนะครับ และสามีของเธอก็ทำงานที่สถานีเกษตรหลวงดอยอ่างขางแห่งนี้นะครับ แล้วก็เสียชีวิตลง หลังจากเสียชีวิตแล้วก็ยังมีจดหมายส่งมาหาเธอตลอดนะครับ จึงเป็นตำนานสถานีเกษตรหลวงดอยอ่างขางแห่งนี้นะครับสำหรับค่าบริการนะครับ ค่าเข้าคนละ50 บาทนะครับ รถยนต์คันละ50 3 คนรวมค่ารถด้วยก็200พอดีนะครับ ถ้าไม่มีรถเดินไม่ได้นะครับ เพราะไกลมากนะครับ แต่ละจุดแต่ละสถานีต้องใช้รถนะครับ ก็มีต้นไม้ที่น่าสนใจก็คือต้นมะข้าวมะแกงลิงนะครับ แล้วก็ต้นกุหลาบ แล้วก็ต้นกระหล่ำต่างๆนะครับ พันธุ์ต่างๆ ซึ่งเราก็ไม่ค่อยรู้จักนะครับ